สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม ROV อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เราจะมาเล่น Omen นะครับ ตำแหน่ง fighter นะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็เราก็ไปเล่นกันเลยนะครับ โอเค ไป โอเค แล้วก็มาอยู่กับผมในเกมแล้วนะครับ วันนี้ครับ ไม่จำเป็นเราจะไม่ปะทะนะครับ โอเค เอาอย่างนี้ก็โดนสิครับ
An enemy has been defeated.
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า แรงแพทเนี่ยมันยังเป็นแบบแรงที่ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเป็นพวกไดพวกอันนี้ขึ้นไปนะครับ ก็จะตึงๆหน่อย <laughs> โอเค จังหวะนี้เราน่าจะกลับบ้านนะครับ เราไม่กลับเอง
An enemy has been defeated.
อ้าว ไงงั้นน่ะ ทำไมไม่กลับบ้านล่ะเพื่อน <laughs> โอเค งั้นขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เฮ้ย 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 ใจเย็นดีครับลูกพี่ สวัสดีจ้า ล็อกไปครับ อ้าว แตกสิครับ <laughs> เหมือนจะตีเบิ้ลเนาะ โอ้ ไม่ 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 ใจเย็นๆลูกพี่ โอ้ โอ้ ไม่น่าเลยครับ ต้องขออภัยจังหวะนี้จริงๆครับ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอเค มา
The anticipation is killing. I'm so excited to be here.
เอาคองเลยเหรอ ทำไมไม่เอามังกรแล้วลูกพี่ เปิดอันตีเปล่า
You have defeated an enemy.
ขอกลับบ้านก่อนนะ
An enemy has been defeated. Double kill.
เอ้าโดนอะไรวะ
Triple kill.
เฮ้ยเมื่อกี้โดนอะไรอ่ะ
The anticipation is killing me.
Your team has destroyed a tower.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใจเย็น ช่วยด้วยครับ
I am trying.
ไปไหน
Enemy has been defeated.
<laughs> โอเค เราจะไม่ปะทะนะครับถ้าไม่จำเป็น
Your team has destroyed a tower.
โอ้ลาดเฉยเลย
Your tower has been destroyed.
อะไรกันนะเพื่อน ไม่เอานะไม่เอานะ <laughs>
Your team has destroyed a tower.
I'm so excited to be here.
โอเคขอกลับบ้านก่อนนะ ไปไหนเอ่ย เฮ้ยเกือบไปแล้ว อย่านะเอ้าอย่านะเอ้า เอ้า ดึงผ้าแล้วสิท่าน ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราจะไม่ต่อสู้ถ้าไม่จำเป็นนะครับ ตาเอ วิ่งตามเลย จะไปไหน
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Onslaught.
Ultimate. Shut down. Legendary.
ต้องดันคลิปก่อนนะครับ ดันคลิปให้มันขึ้นสูงๆก่อนนะครับ เอ้า
Team has
ทำไมมาคนเดียวล่ะครับ <laughs> ทำไมมาคนเดียวล่ะครับ
Your team has destroyed a
แตกสิ ถ้ามาคนเดียวอย่างนี้
Ultimate. Legendary.
เกือบไปแล้ว เอาแล้ว <laughs> มีบูลลี่นิดหน่อย ล็อกเลยครับจังหวะนี้ แตกไปดี
Bloodbath.
ได้อยู่ <laughs> อย่าสิครับ
Your team has destroyed a tower.
Retreat! The anticipation is attack!
Shut down.
เฮ้ย
Ultimate.
The anticipation is killing me.
Your team has destroyed a tower.
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น
Double kill.
อย่าเพิ่ง <laughs> อย่าเพิ่งเพื่อน อย่าเพิ่งโอ้กำลังได้ของเลยอะ
An ally has been defeated.
โอเคต้องไปแล้วจังหวะ <laughs> เอา <laughs> โอเคครับแล้วสำหรับคลิปนี้ก็เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าถูกใจชอบใจก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย